ครับไม้บิซันที่เห็นนี้นะครับเป็นไม้บิซันของพระยาจุฬาราชมนตรีศิลป์นะครับนะครับในสมัยจุฬาราชมนตรีท่านที่หกนะครับในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ก็คือรัชกาลที่
สี่
สี่นะครับได้รับพระราชทานมาเป็นไม้สักทั้งอันนะครับ
ครับ ครับ
จะมีลายสลักงดงามมากเนื่องจากอายุที่ค่อนข้างยาวแล้วนะครับค่อนข้างยาวนานมันก็มีการกัดกร่อนไปเยอะแล้ว
ครับ
นะครับจุฬาราชมนตรีที่มาฝังนี้ที่นี่ทั้งหมดมีทั้งหมดเก้าท่าน
ครับ
นะครับท่านนี้เป็นท่านที่หกท่านที่หนึ่งถึงเก้าจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับจะเรียงอยู่ในบริเวณนั้น
หนึ่งหนึ่งถึงเก้าเนี่ยอยู่ที่นี่
ใช่ครับอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยจุฬาราชมนตรีในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับส่วนใหญ่แล้วจะสืบทอดมาจากจุฬาราชมนตรีในสมัยอยุธยา
ครับ
ท่านเชนคือจุฬาราชมนตรีท่านสุดท้ายของสมัยอยุธยาและลูกหลานของท่านก็คือนี่แหละที่นอนเรียงรายนี้เป็นจุฬาราชมนตรีทั้งหมด
ครับ
สืบสายตระกูลมาเป็นหลานบ้างเป็นไล่ลงมา
ครับ
ทั้งหมดเลยนะครับมีหลายท่านก้อนแก้วท่านอาเกยีอะไรพวกนี้จุฬาราชมนตรีในสมัยเดิมเนี่ยสมัยอยุธยาเนี่ยท่านจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
รัฐมนตรีพาณิชย์
อ่าติดติดต่อต่างประเทศติดต่อการค้าครับ
คือทำการค้าขาย ท่านอยู่กรมท่าขวากรมท่าจะมีอยู่สองกรมท่า
ครับ
กรมท่าขวาและกรมท่าซ้าย
ครับ
กรมท่าขวาเป็นของมุสลิม
ครับ
กรมท่าซ้ายเป็นของจีน
ครับ
วิธีดูง่ายๆว่าเรือลำไหนที่มาติดต่อค้าขายกับประเทศไทยถ้ามาทางขวาถ้าเราอยู่ที่ก้นอ่าวก้นอ่าวไทย
อ๋อ ครับ
มาทางขวาก็คือมาจากพวก อินเดียบ้างอะไรบ้าง
ครับครับ
ก็เข้ากรมท่าขวา อังกฤษอินเดียทั้งหมด
อ่าตะวันออก
อ่าใช่ครับเข้ากรมท่าขวาถ้าเรือมาทางซ้ายคือมาจากจีน
อ่า ตะวัน ครับ อาหรับอินเดียอะไรต่างๆพวกเนี้ยมา
ญี่ปุ่น อ่าฮะ ใช่ครับ
มาเข้ากรมท่าขวา
ท่าขวาใช่ครับ
มุสลิมดูแล
ใช่ครับ
ครับเพราะว่าพูดภาษาได้อะไรได้ใช่ไหม
เข้ามาจาก ใช่ครับ แล้วก็ทางกรมท่าซ้ายคือจีนก็เข้ามากรมท่าซ้ายคือพระยาโชฎึกรัตนราชเศรษฐีเป็นผู้ดูแลในกรมท่าซ้าย
ครับ
นะครับซึ่งจุฬาราชมนตรีทั้งหมดในรัตนโกสินทร์อยู่ที่นี่